ที่พื้นที่ชายแดนสระแก้วนะคะคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าหน่อยครบ ห้า วันในการบินโดรนเพื่อไปสำรวจพื้นที่เส้นเขตแดนเตรียมจะปักหมุดหมายกันใหม่เนี่ยนะคะตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปบ้างแต่ถ้าถามว่าครบหรือยังเนี่ยมันก็ยังไม่ครบตามระยะที่วางแผนไว้นะคะถามชาวบ้านบอกเห็นภาพกัมพูชาเข้ามาให้ความร่วมมือแบบนี้ก็เริ่มจะเบาใจขึ้นแต่ก็ยังไม่ไว้ใจสักทีเดียวนะเพราะรู้ว่าโอ้โหกัมพูชาเนี่ยไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับเราอีกหรือเปล่านะคะที่จะแอบซ่อนที่จะแอบทำอะไรลับหลังเราเนี่ยค่ะก็อยากจะให้ทหารไทยเนี่ยใช้ปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดนะคะคือชาวบ้านก็ถามเลยเมื่อไหร่จะยิงอ่ะคือเมื่อไหร่ทหารไทยเนี่ยนะเห็นท่านแม่ทัพก็บอกไฟเขียวนะคะทางด้านบิ๊กเล็กก็บอกไฟเขียวเมื่อไหร่เราจะได้ยิงแล้วก็ให้มันจบๆไปเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังมีความคิดแบบนี้อยู่อ่ะมาดูกันค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่นะคะไปสำรวจกันสถานการณ์ชายแดนจังหวัดสระแก้วชุดสำรวจปักหมุดชั่วคราวร่วมนะคะไทยกัมพูชาก็ยังคงเร่งปฏิบัติการสำรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมการปักหมุดเขตแดนชั่วคราวช่วงแรกระหว่างหลักเขตแดนที่
ค่ะ อืม
สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม หนองหญ้าแก้วค่ะแล้วก็ปฏิบัติงานสำคัญเลยก็คือการทำรังวัด จี พี เอส อันนี้จะไปกำหนดนะคะเป็นจุดควบคุมภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็จะบินโดรนสำรวจร่วมกันทั้งสองฝ่ายค่ะจะทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศแบบล่าสุดเลยนะคะณปัจจุบันเลยก็จะนำไปสู่การกำหนดแนวเขตที่ชัดเจนความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยรังวัด จี พี เอส หมุดควบคุม จี ซี พี ตอนนี้ทำไป ยี่สิบสี่ จุดแล้วนะคะเพิ่มเติมมา ยี่สิบสี่ จุดบินโดรนถ่ายภาพเก็บระยะทางเพิ่มอีก สามร้อย เมตรค่ะแล้วก็รวมตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะการทำรังวัดเนี่ยรวมแล้ว หกสิบสี่ จุดบินโดรนกันไป สี่พันแปดร้อย เมตรโดยก็ให้เราได้เห็นถึงความพยายามของทั้งไทยและกัมพูชาละค่ะในการจะหาข้อยุติแนวเขตแดนปัญหาที่มันพูดคุยกันมานานไม่จบสักทีเนี่ยนะคะโดยใช้กระบวนการการสำรวจที่มีเทคนิคที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็โปร่งใสเป็นไปตามข้อตกลง ทีมข่าว พี พี ที วี ลงพื้นที่ไปหนองหญ้าแก้วไปคุยกับคุณวันชัยค่ะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะคะคุณวันชัยบอกว่ากรณีเรื่องของการวางหลักปักหมุดชั่วคราวเนี่ยอ้าวถ้ากัมพูชาจริงใจจริงๆก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆนะเป็นเรื่องที่ดีแต่ยังไงยังไงคนที่เขาอยู่ชายแดนเขาก็ไม่ไว้ใจคนกัมพูชาอยู่ดีค่ะ
ถ้าหากว่ากัมพูชาน่ะ มันแสดงความจริงใจจริงนะ ผมก็ว่าดี เอามาแต่ให้ผมตอบจากใจของชาวบ้านชายแดนเลยมาแล้วก็แทนคนทั่วประเทศเลยมา ไว้ใจไม่ได้ จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา มันก็ว่าไทยเราไปทำมันก่อนจริงไหมอ่า เนี่ยไอ้ที่มันล็อกป๊อกแป๊กกันวันนั้นน่ะที่ตรง ตรงเนี่ยจุดสามสิบห้าเนี่ยเออตรงบ้านเปยจันอะไรเนี่ยเออที่ว่าวันนั้นน่ะเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆอะไรน่ะ มันก็บอกว่าไทยเราไปยิงชาวบ้านมัน
นี่แหละค่ะก็คือ ย้อนไปให้ฟังนะคะว่าก็บอกว่าเรายิงก่อนมันจริงไหมล่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคนที่พูดอะไรแบบนี้ออกมาได้อะเราจะไปเชื่อใจได้ยังไงพี่วันชัยยังบอกนะถึงว่าช่วงเหตุการณ์ปะทะเนี่ยชาวบ้านต้องมาคอยวิ่งหนีแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำมาหากินล่ะหากรบกันเนี่ยก็จะไม่หนีอีกแล้วนะเพราะอยากจะเห็นกับตาถึงแสนยานุภาพของกองทัพไทยนะคือพี่เขาไปคำนวณมาเขาไปเขาไปเอาสถิติมาเลยนะว่ากองทัพไทยเนี่ยติดอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกพี่วันชัยก็เลยพูดกึ่งๆแบบอยากจะเห็นสักทีหนึ่งนะว่านะกองทัพไทยมีแสนยานุภาพขนาดไหนโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยดูข่าวที่กองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพบกบอกเอาแน่ๆเอาแน่ยังไงเอาแน่กี่โมงอย่างที่ทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมก็บอกไฟเขียวนะเตือนด้วยวาจายิงเตือนยิงจริงยิงตรงโอ้โหตนเองเนี่ยมองว่าแค่เรายิงเตือนเข้าไปเนี่ยกัมพูชาก็พร้อมจะสาดกระสุนกลับมาแล้วค่ะ
แสนยานุภาพของไทยอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกเนี่ย มันจะมีอะไร ดูนะ ผมดูในข่าวนะ ทัพอากาศ ทัพเรือทัพบกผนึกกำลังกันฮึมเอาแน่เออเอาแน่ตรงไหน บิ๊กเล็กออกมาพูดว่าไง หนึ่งเตือนด้วยวาจาสองยิงเตือนสามยิงจริงยิงตรง โอ้แค่คุณยิงเตือนเขาเขาก็สาดซัดคุณแล้วจริงๆไหมคุณไปดูในเม้นต์ดิ อ่ะตอนแรกเตือนด้วยวาจามันมันยังไม่มาอีกยิงเตือนยิงขึ้นฟ้าโป้งโป้ง เขมรซัดแล้วครับ เขมรมันไม่ได้รู้หรอกว่าเราเตือนไปดูที่เขาพูดนักวิชาการเขาพูดเหมือนพลเอกเสรีพูดหรือว่าใครเขาพูดพลโทกนกเขาพูดก็เหมือนกัน แค่คุณเตือนเขาเขาก็ซัดคุณแล้ว
ส่วนกรณีที่มีคนไทยในขบวนการแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ไปพบว่าเสียชีวิตในกัมพูชาค่ะ อันนี้เนี่ยพี่เขาก็มองนะว่าก็รัฐบาลไทยไม่มีศักยภาพไง คุณเห็นหรือเปล่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นข่าวเจอคนเสียชีวิตหนึ่งคนเขาใช้เวลาไม่กี่วันก็จัดการทุกอย่างอย่างเป็นระบบเลยนะคะแล้วก็อย่างเด็ดขาดเลยอะทำเอากัมพูชากลัวไปเลยอะนะยังไงก็ฝากถึงรัฐบาลแล้วกันอยากทำอะไรก็รีบทำเถอะนะรอมากี่เดือนแล้วทุกอย่างพลิกไปพลิกมาหาหลักแหล่งไม่ได้สักทีคือคนชายแดนเขาก็กังวลใจนะคะคืออยากจะเห็นมาตรการหรือว่าการทำงานการปฏิบัติการที่มันเป็นระบบแล้วก็ชัดเจนกว่านี้ค่ะ